สวัสดีครับวันนี้มี Stranger Mission มา เล่นให้ดูคลิปหนึ่งนะครับ
Whoa now.
น่าสนใจมากเลย
What brings you out this way? Well, howdy.
สวัสดี เอ่อโทษนะครับ
Excuse me, friend.
จะว่าอะไรไหมถ้าผมขอพักตรงนี้สัก
Mind if I rest up at your camp a spell?
เดี๋ยวเนี่ย อ๋อยินดีครับผม
That'll be my pleasure.
คนเราก็ต้องพักผ่อนสักหน่อย
Man needs a break
อากาศร้อนๆด้วยวันนี้
desiccated land.
ขอบคุณครับ
Thank you, mister.
เอ่อ นั่นไม้อะไร
Say, what's that stick you got there?
เหรอครับ โอ้ ไม่เคยได้ยินไม้ดาว
Oh,
ซิ่งมาก่อนงั้นเหรอคุณเอ่อ
y'all ain't never seen a dowsing rod before, mister?
ไม่เคยเห็นคนเสกน้ำ
Never seen a man
จากใต้โลกมา
summon the water up from the bare earth?
ก่อนงั้นเหรอคุณ เอ่
Uh, Mister, uh...
อ มาสตันครับ
Marston.
Ah.
ไม่นะครับ
No, I can't say I have.
ผมไม่เคย
Hmm.
แต่ถ้าคุณกำลังหาน้ำอยู่อะ
But if it's water you're looking for,
ทำไมไม่ไปตรงทะเลสาบตรงนั้นล่ะครับ
what's wrong with that lake over there?
โอ้เปล่า
Oh, there ain't nothing wrong with Lake Don Julio.
ผมไม่มีปัญหากับทะเลสาบดอนฮูลิ โอหรอกไม่มีปัญหาแต่
Nothing wrong with it, but
ว่าเราไม่มีอุปกรณ์สูบน้ำที่ทันสมัยเหมือน
we lack the fancy irrigation equipment you folks have back east.
คนจากฝั่งตะวันออกหรอก แต่เราต้องการแหล่งน้ำดีๆที่
So,
จะ
man needs a wellspring on his property to ranch here.
เอ่อทำฟาร์มนะ ก็ สมเหตุสมผล
Makes sense.
Yeah.
ดี คุณ รู้ไหมอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
Why, you know, just last week, I was over at old Pleasant's house.
ผม ไปที่บ้านหลัง เก่าๆหลังนึงมา ผมว่าผมน่า
I think I may have found something, but
จะเจออะไรบางอย่างนะ แต่ว่าตาแก่ ที่เป็นเจ้าของ
old Coot that owns the place threatened to call the law down on me, so.
เนี่ยขู่ว่า จะแจ้งตำรวจมา จับผม
Well, people act funny around strange men with sticks.
เขาคงจะตะลึงนะที่เห็นคนแปลกหน้าถือกิ่งไม้เนี่ย
They sure do.
นั่น น่ะสิ โคตรโง่เลย
Damn fools. Bet you he don't even know how much water's running underneath his property.
พนัน ได้เลยว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีน้ำมากแค่ไหน ใต้ดินที่เขาอะอยากให้ผมไปบอกเขางั้นเหรอ
You want me to tell him?
You know what?
รู้อะไรไหม
You ain't that stupid, mister.
คุณไม่ใช่คนโง่นะผมบอกได้เลย
And I can tell. I'll tell you what.
ทำไมถึงไม่ไปลองซื้อที่
Why don't you go get the old man to sell us his property for a small pittance?
จากเขาดูล่ะ
Then I can find the source of the water,
แล้วหลัง จากนั้นผมก็จะได้มีแหล่งน้ำแล้วก็
build us a proper wellspring.
สร้างบ่อน้ำซะ
Maybe I will.
ผม ลองดูก็ได้
Well, all right then.
ไปเยี่ยมบ้านแสนสุข
Now, if you want,
ที่ Northwest of Armadillo โอเค
much you talk.
ไปกัน ส่วนไม้ดาวซิ่งนี่ผมลองไปหาข้อมูลมานิดนึงละ สรุปคือมันไม่ใช่อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์แต่เป็นไสยศาสตร์นะครับ ข้อมูลก็ตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิกิพีเดียไว้ที่ description ด้วยนะครับ
Get up!
เดี๋ยวผมจะลองขี่ไปโดยที่ไม่ mark จี พี เอส ดู ทดสอบความรู้ตัวเอง เออ เล็กอย่างนึง ผมไม่ค่อยเชื่อที่บ้านนี้บอกเท่าไหร่ว่ามันเป็นแหล่งน้ำอ่ะ
Come on, fast!
อาจจะเป็นสมบัติใต้ดินหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าอย่างเช่นน้ำมันอะไรเงี้ย แหล่งน้ำมัน เออ แล้วเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้มีอยู่สองข้อคือ หนึ่ง ภารกิจเนี้ยมีความน่าสนใจระดับหนึ่ง สองคือลุงที่เป็นเจ้าของที่เนี่ย ลักษณะหน้าตากับน้ำเสียงเนี่ยคล้ายกับลุงโฮเซมากเลยครับ เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน อ่ะ ลองส่องกล้องดู
The hell do you want?
ดูสิ <laughs> นี่เป็นที่ส่วนบุคคลนะเว้ย
This is private property.
คุณลุงก็ยังกวาดขยะอยู่ต่อไป โอเค เข้าไปคุยกับลุงกัน สวัสดีครับ
Howdy, friend.
ผมไม่อยากจะรู้ว่ามี
I didn't know anyone lived out here.
คนอยู่ที่นี่ด้วย โอ้ใจเย็น
Whoa, easy.
อ่ะ ทีนี้มึงก็ปล้นกูไม่ได้แล้วล่ะสิใช่ไหมล่ะ
Now you can't rob the place now, can you?
ทีนี้ใส่หัว ไป
Now get!
You friendly old bastard, ain't you?
คุณนี่มันตะ แก่บ้า จริงๆ รู้ตัวไหมมันไม่ต้องการเพื่อนหรอกเพื่อนเอ้ย
I don't need me no friends, friend.
Now, we all need friends, old-timer.
ใครๆก็อยากมีเพื่อนกันทั้งนั้นแหละลุง
We die alone, but we live among men.
คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย คือผมอยากจะย้ายมา
You know, I was interested in moving out to this area with my family.
อยู่ที่นี่เนี่ย กับครอบครัว
Would you be willing to sell me a parcel of land?
ลุงอยากจะ ขายที่นี่ไหม ครับ เราไม่ ต้องพูด
Wouldn't have to speak or nothing.
อะไรกันมากเลย ที่นี่ มันแห้งเกินที่จะปลูกอะไรได้ไอ้พวกโจรก็มาปล้น
Land's too dry for farming. Bandits run all the cattle off. Why you want this land?
ปศุสัตว์ไปหมดแล้ว ทำไมอยากจะ ได้ที่นี้ล่ะ
Guess I just like the scenery.
พอดีผมชอบวิวแถวนี้นะครับ
Well, I don't know.
ไม่รู้สินะ ถ้าได้สัก
Maybe for two hundred dollars I could give you the deed to this land, find myself a place up in Blackwater.
สองร้อยดอลลาร์ ผมอาจจะขายให้คุณก็ได้ แล้วก็ไปหาที่อยู่ที่ Blackwater
Although I never could stand the
ถึงแม้ว่าผมจะไม่ ชอบคนแถวนั้นก็เถอะ
No, sir.
ไม่เลย โอ้ แล้วดูดิ มีตัวเลือกให้เราว่า
Make up your mind. I ain't got all day.
เราจะ ซื้อมาหรือว่าเราจะชิงมาด้วยกำลัง
Okay,
โอเคครับจัดไป
I'll take it.
สองร้อย แค่เสร็จเงินหลังตู้เย็น เอ้ย สมัยนั้น ไม่มีตู้เย็นที่นี่หว่า
Here you go then, partner. Good luck out here.
<laughs> อ่ะ นี่เลยเพื่อน โชคดีนะ ทีนี้เรากลับไปหาไอ้ ไอ้บ้านั่นกัน ดูซิว่ามันจะให้รางวัลเราเท่าไหร่ โอเค มาถึงแล้ว หลับสักค่ำเลย
Well, don't just stand there. Get over here. Howdy.
ว่าไง ได้ โฉนดมาไหม
Got the deed? Yes.
ได้
Here you go.
นี่เลย
I hear about it. All right.
โอเค ดี เลย
Good of you to put your own money up for the deed.
เจียด เงินตัวเองซื้อไปด้วยเหรอ
There you go. There's a little something extra in there for you.
โอเคถ้างั้น เอากำไรเล็กๆน้อยๆ ไปนะ
Always best when these transactions go smooth.
มันดี ที่สุดที่จะซื้อมาอย่างสุจริต
Particularly when you can make more money out of
โดยเฉพาะ เวลาที่คุณสามารถทำกำไรได้
Hmm.
it. Good luck with the property, McAllister.
ขอโชคดีครับคุณแม็กอลิสเตอร์ อ้าวมึงให้กูมายี่สิบ กำไรเล็กน้อย
I ain't got much more to
ตาย
You won't be needing this.
ลองรู้ศพดูดิ อุ้ยได้โฉนดด้วย ทีนี้ก็เป็นเจ้าของแล้ว
It's about to get hot, people.
อ่าทีนี้เราก็ไปบ้านแสนสุขของเรากันดีกว่า
Yeah!